สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 4นะครับผมในต่อท่อเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ก็ครบละ ท่อเรียบร้อยครับด้านหลังก็เหลือ เทปูนนะครับผม นี่ก็บันไดนะ ก็คือนี่ ลอยเลยครับ ประมาณนี้นะครับผมความคืบหน้า ขอบคุณครับ
มันจะต่ำมานู่นเยอะ
ก็คือตัวนี้ก็จะ
อันนี้
ยาวขึ้นอีกไหมมันจะ สูงขึ้นอีกไหมพี่
ถ้าเอาประมาณนี้มันจะต่ำกว่านี้เยอะเลยครับ มันต้องสอง step เลยครับ
ก็คือ พูดง่ายๆมันต้องสูงเท่ากับขอบบันไดปะ
น่าจะประมาณนี้ครับ
ขอบวันนั้นเลยใช่ไหมอ๋อไอ้ตัวนี้ก็จะสูงแล้วก็นี้จะมี
ประมาณนี้แหละครับ
step อีกทีหนึ่งตรงบันไดตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแต่มันเป็นชิ้นเดียวกันไหมหรือว่าจะมีช่องไฟ
ไม่มีช็อคครับเทชนไปเลยครับ
คือเป็นเท เลย
แล้วก็อันนี้ก็เทเสร็จแล้วก็อันนี้ก็ต้องทำขอบเหมือนเดิมนะครับ
อ่าก็ถึงตรงนู้นใช่ปะ
ใช่ครับ
นี่ก็สุดเทสุดไปขอบนู้นเลย
สุดนู่นเลยครับ
อ่า
เพื่อเวลามีน้ำอะไรก็มันจะไหลเข้านี่เลยครับไม่ต้องให้มันไหลไปนู่นนะครับ
ไหลลงท่อตัวนู้นได้เลย อ่าอ๋อ
อันนี้ครับ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดหน่อยนึงถูกปะผมก็จะถูกไหมเป็น step เดียว
ใช่ มันแค่สอง step แค่นี้แหละครับ
อ่า
ครับผม
อ๋อโอเคเออผมไม่เข้าใจไงผมก็
ครับผม
แฟนหาก็เลยไม่อธิบายมันยังไง
ถ้าให้มันสูงเท่าตัวนี้มันจะสูงมากเลยครับถ้าเสมอกันมันสูงมากกว่านู่นนะครับ
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
มันต้องสอง step
เออ อ๋อ
แบบเดิมแบบของเก่าเนี่ยแหละครับ
ครับแต่ก็มาไม่เยอะประมาณนี้ใช่ไหม
ไอ้ผืนเนี่ย น่าจะประมาณเนี่ยครับ เอาตัวนี้เป็นหลักแหละครับ
อ๋อเท่ากับอันนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เทเสร็จแล้วเสมอตัวนี้เลยครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็
อืม
ขอบนี้ก็ต้องกันขึ้น
ต้องตั้งขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ต้องเอาระดับนี้เลย
ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
โอเคตามนี้ครับ